สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ก็นะ ได้นำเหรียญที่ เป็นเหรียญ ยุค ปีสามศูนย์ปีปีสี่ศูนย์เนี่ยยุคหลังหลวงปู่ทิมแล้วแต่ว่า ด้วย นะเหรียญนั่งพานของท่านทานที่ท่านหลวงปู่ทิมปลุกเสกก็ ราคาก็จะ จับต้องไม่ได้ละ ก็เลยเอาเหรียญรุ่นนี้มาแนะนำ นะเหรียญรุ่นนี้มาแนะนำ คือด้วยความที่ว่าเป็นชื่อของหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่แล้วเนี่ยนะครับ พระเครื่องที่ทำออกมาเนี่ยนะถึงจะเป็น ในรุ่นหลังๆหรือรุ่นอะไรก็แล้วแต่นะ นะมันก็ยังจะเป็นพระที่มี มูลค่าและมีพุทธคุณที่โดดเด่นอยู่ โดยเฉพาะรุ่นนี้ก็เหมือนกันครับ รุ่นนี้นี่ก็นะเขาเรียกว่าเป็นรุ่นมงคลศิลาฤกษ์นะเป็นรุ่นมงคลศิลาฤกษ์ในการวางศิลาในการสร้าง ศาสนสถานในวัดละหารไร่ นะครับ ลูกศิษย์ลูกหาก็นะโดยเฉพาะหลวงพ่อศิลป์หลวงโอ้ลูกศิษย์ที่เป็นสายท่านหลายองค์นะหลวงพ่อสาครวัดหนองกลับหลวง ปู่ข้ามวัดบางว่าหลวงพ่อหลายๆหลวงพ่อเลยนะที่เป็นสายหลวงปู่ทิมเนี่ยมาร่วมกันปลุกเสกเหรียญรุ่นนี้นะครับ นะครับจำไว้นะน่าจะออกปีประมาณปีสามสิบเจ็ดนะถ้าผมจำไม่ผิดนะ เดี๋ยวจะให้ดูรายละเอียด เหรียญ นะครับ แสดงว่า เหรียญรุ่นนี้เนี่ยนะ มีความ ตั้งใจทำแล้วก็ นะ นิมนต์หลวงพ่อที่เป็นลูกศิษย์สายหลวงพ่อหลวงปู่ทิมเนี่ยมาทำมาปลุกเสก อย่างหลวงพ่อ อะไรหลวงพ่อสาคร นี่ก็ศิษย์เอกหลวงพ่อศิลป์หลวงพ่ออะไรเนี่ยนะหลวงพ่อน้อยหลวงพ่อหลายองค์หลวงพ่ออะไรผมจำชื่อไม่ได้ถ้าดูจากข้อมูลถ้าเพื่อนอยากรู้ก็ นะเข้าไปหาข้อมูลเพิ่มเติมดู นะ และพิธีเนี่ยนะเจตนาก็คือการหารายได้เนี่ยนะครับเอามานะในการสร้างศาสนสถานในวัด ละหารไร่นะครับเป็นพิธีวางศิลาฤกษ์เขาก็เลยตั้งชื่อว่าเป็น นะรุ่นมงคลศิลาฤกษ์นะเป็นเหรียญนั่งพานถ้าเป็นเหรียญนั่งพานทานหลวงปู่ทิมปลูกเสกก็โอ้ว่ากันเป็นหลายแสน นะครับ แต่โอเคอะเมื่อรายได้เราหรือว่าการหาของหลวงปู่ทิมมันยากนะรุ่นแรกๆที่ทันท่านมันพวกนี้มันหาไม่มีแล้วล่ะมันคงหายาก และราคามันก็สูงนะ ก็ นะถ้าเพื่อนเจอลักษณะเหรียญรุ่นนี้นะครับ ก็เก็บได้เพื่อนนะเก็บได้ เช่าหาบูชามาสะสมได้หรือว่าจะมานะห้อยคอก็ยังได้เลย ก็ยังได้เลยถือว่าพุทธคุณเนี่ยผมว่านะ ไม่เบาไม่แพ้อาจจะไม่ไม่แพ้อาจารย์ด้วยเพราะอาจารย์ท่านคนเดียวท่านยังนะนี่ลูกศิษย์ท่านแต่ละท่านก็เป็นเกจิที่ มีชื่อนะมีแนวหน้าเป็นแนวหน้าของระดับประเทศเหมือนกัน นะหลวงพ่อสาครนี่ก็ ดัง นะดังมากดังมากแถวบ้านค่ายเนี่ย นะครับ ผมก็เลยไม่อยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยเฮ้ยละเลยไปนะ ปีสามเจ็ดก็สามสิบปีแล้วโอ้โหไม่ไม่น้อยนะ นะ อายุพระก็ไม่น้อยนะเพื่อน นะครับไม่น้อย นะแล้วอีกอย่างเนี่ย เหรียญรุ่นนี้เนี่ย นะครับ ปลุกเสกด้วยลูกศิษย์สายท่านเลยสายหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่เลยเห็นไหม ทำไมเห็นไหมครับเวลาเราเวลาคนทำพระหรือว่าคนสร้างพระเนี่ยต้องใช้รูปนะเกจิอาจารย์ ที่ดังๆหรือว่าที่เป็นนะ เจ้าวาดก่อนๆนะ หรือเป็นเกจิดังๆเอามาไว้ในหน้าเหรียญก็เพราะอะไรเพราะเนี่ยครับแค่รูปท่านนะ แค่รูป นะ เอามาลงในเหรียญก็ถือว่าเป็นมงคลแล้ว นะครับก็เป็นมงคลแล้ว ถือว่าท่านเป็นพระเกจิที่ นะอย่างหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่เนี่ย นะ เป็นผู้มีคุณูปการน่ะเป็นคนที่มีอะไรทุกอย่างมีฌาน อะไรทุกเรื่องดีหมดน่ะถึงได้เอามาเห็นไหมเวลาลูกศิษย์ลูกหาจะทำอะไรก็ นะครับ ก็เอาท่านมาเป็น นะเป็นต้นแบบเป็นตัวที่อยู่ในเหรียญในวัตถุมงคลหลายต่อหลายรุ่นเพื่อนหลังๆมาก็มีหลวงปู่ทิมหลวงปู่ทิมหลวง เนี่ยครับ เขาเรียกว่า ถ้าเป็นแบรนด์สินค้าก็เออสินค้าตัวนี้ขายดีขายได้ จะทำเป็นรูปไหนออกมาจะทำเป็นพิมพ์ไหนออกมาก็ขายได้ เหมือนกันเราย้อนกลับไปคิดถึงหลวงปู่ทวดหลวงเอปู่ทวดอ่ะ ถ้าเป็นหลวงปู่ทวดวัดละหารไร่เอ้ยวัดช้างให้แล้วเนี่ยนะ โอ้โหก็นะจะออกมาพิมพ์ไหนเป็นรูปไหนอะไรยังไงก็ แม้แต่เกจิรุ่นใหม่ๆทำเป็นรูปหลวงปู่ทวดนะไม่ทันอาจารย์นองทำก็ยังมีคนเช่าหาบูชากันอยู่ยังถือว่า เป็น brand master ได้เป็นแบรนด์ที่ นะ เชื่อได้ว่าเฮ้ยดี นะ เชื่อได้ว่าดีคนเห็นอ้อนี่หลวงปู่ทวดแต่ไม่รู้หรอกว่ารุ่นไหนถ้าเราไม่มีข้อมูลถึงบอกว่าเราจะถ้าเราจะหาแล้วก็ไอ้ search เข้าไปในข้อมูลรุ่นนี้อ๋อใครสร้างอ๋อในรุ่นนี้ทานอาจารย์นองอยู่นะ ไอ้อย่างเงี้ยทานเกจิรุ่นเก่าๆแต่แต่พอหลังอาจารย์นองมาแล้วอ่ะมีทานใครมั่งอ่ะ ถูกไหมไม่หลวงหลวงพ่ออะไร วัดนาประดูไหมอ่ะเราก็ต้องคิดต่อเนี่ยถ้าเป็นพิมพ์ของหลวงปู่ทวด นะพ่อท่านพลวัดนาประดูสร้างหรือเปล่าทำหรือเปล่าปลุกเสกอ่ะอย่างเงี้ยคือการข้อมูลไงอันนี้คือการหาข้อมูลการ รู้จักพระ อย่างรุ่นนี้เหมือนกันนะครับกลับมาถึงหลวงปู่ทิมเราเนี่ยนั่งพานนั่งพานถ้าเป็นรุ่นนี้อ่ะดูสิ อ๋อรุ่นนี้คือรุ่นวางศิลาฤกษ์นะอ่ะมีใครมาปลุกเสกบ้างอ่ะมีหลวงพ่อกลับเอ้ยมีหลวงพ่อสาครวัดหนองกลับหลวงพ่อศิลป์หลวงพ่อ ปู่ข้ามวัดบางว่าแล้วก็นะสายของหลวงพ่อหลวงลูกศิษย์ลูกหาของท่านคือหลวงปู่ทิมเนี่ยเป็นคนมาปลุกเสกเอออย่างนี้เว้ย น่าสนใจ น่าสนใจ ถูกไหมครับเนี่ยคือการหาข้อมูลนี่คือการรู้จักพระ ครูบาอาจารย์หลายๆท่านจะบอกว่าเฮ้ยเราต้องรู้จักพระนะถ้าไม่รู้จักวิธีการสร้างวิธีการปลุกเสกวิธีอะไรแล้วเนี่ย นะ มันก็จะมาไม่ถูกทางแล้วเราจะเรียนหนังสือถ้าเราไม่รู้ว่าไอ้คนที่จะเรียนเรื่องอะไรยังไงอย่างเงี้ยมันก็ไปไม่ถูกทางคนที่เขียนหนังสือเป็นใครคนที่ แต่งตำราแบบนี้เป็นใคร นะครับ เราต้องเข้าใจก่อนพื้นฐานของการเรียนรู้อะถ้าเราไม่เข้าใจพื้นฐานในการเรียนรู้แล้วเนี่ยมันก็ไปไม่ถูกเหมือนกัน นะฉะนั้นแล้วนะครับขอแนะนำนะเรียนรุ่นนี้ถือว่าดี ถือว่าดี เกจิอาจารย์ที่ปลุกเสกก็ถือว่านะไม่ธรรมดาก็ลูกศิษย์ลูกหาของหลวงปู่ทิมอะแต่ว่าเป็นเกจิระดับต้นๆของประเทศเหมือนกัน นะครับมีชื่อ นะ เอาเป็นว่า นะ ท่านปลุกเสกคนเดียวท่านก็เก่งอยู่แล้วแหละ แต่พอมารวมกันปลุกเสกหลายๆองค์โอ้โหเนี่ยนะในพระรุ่นนี้ พุทธคุณไม่ธรรมดาแน่นอนเนี่ยกล่องเป็นอย่างนี้เพื่อนเห็นไหมนี่นี่นี่ กล่องนะเพื่อนจำกล่องจำอะไรให้ได้นะเห็นไหมนี่กล่องนะครับนี่คือกล่องต้นแบบเป็นอย่างนี้ นี่ original จากวัดเลยนะหลวงปู่ทิมเห็นไหมครับวัดลันทนรวางมงคลศิลาฤกษ์นี่คือชื่อรุ่นท่านนี่เพื่อนจำกล่องเพื่อนจำแพ็กเกจเขาเรียกแพ็กเกจบางทีเนี่ยแพ็กเกจมันก็จะเป็นต้นแบบอีกอันหนึ่งในการเรียนรู้นะครับ โอเคเพื่อนๆดูเห็นไหม เหรียญถ้ามีโค้ดนะสองตัวโค้ดในเห็นไหมในข้างบนข้างล่างเป็นโค้ดศาลากับโค้ดอะไรหยดน้ำอะไรอย่างผม เห็นไหมครับเห็นไหมครับนะเพื่อนๆดูเห็นไหม นะเห็นไหม นะปีสามเจ็ดเห็นไหมครับเห็นไหมที่เรื่องงานวางศิลาฤกษ์ศาลาวิจิตร ธรรมพิรัตน์เห็นไหมชัดเจนเห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหม นะ นะครับ เห็นไหมครับ ปีสามเจ็ดนี้ก็สามสิบปีแล้วนะอย่าว่าเป็นเล่น เกจิที่ปลูกเสกเนี่ยก็น่าจะมรณภาพไปหลายองค์เหมือนกันผมว่านะ เห็นไหมเห็นไหมไม่สวยนะยังสวยยังแบบเอี่ยมเอี่ยมอยู่เลยเพื่อนนะครับก็เรียกเอี่ยมเอี่ยมออกจากกล่องแกะกล่องอะอย่างเงี้ยแกะกล่องถ้าเจออย่างเงี้ยในกล่องเนี้ยก็ นะครับเชื่อได้เลยว่าเออน่าจะเป็นของดีนะดูรูปลักษณ์ดูอย่างเงี้ย นะเห็นไหมครับเพื่อนๆดูเห็นไหมเนี่ยดูอย่างเงี้ย นะ โอเคคลิปนี้เอาประมาณนี้เพื่อนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ